บิ๊วตอนนี้ที่อายุ สี่สิบ กับบิ๊วตอนที่อายุ สามสิบ หลายๆคนทักว่าบิ๊วแทบไม่เปลี่ยนเลย เคล็ดลับของบิ๊วเหรอคะ บิ๊วก็จะล้างหน้าด้วยน้ำเย็น คือบิ๊วจะแบบไม่ใช้น้ำอุ่นที่อาบน้ำมาล้างหน้าเลยนะ และบิ๊วก็จะเข้าคลินิกดูแลตัวเองด้วยค่ะ และนี่เลยทีเด็ด Eucerin ทรี ดี Serum ใช้ตัวนี้ก็เพราะว่าคุณสู่ขวัญเหมือนกันค่ะ เนื้อเซรั่มซึมเข้าผิวได้ดี ไม่เหนียวเนอะหนะ ทาได้ทุกวันเลยค่ะ
บิวเริ่มใช้ตามคุณสู่ขวัญ ตั้งแต่น้ำตบ Eucerin Boosting Essence จนมาถึง Eucerin ทรี ดี Serum
ขวดนี้เขามีสารทรงพลังด้วยนะ มีทั้งอาร์ทีอิน ไฮยาลูรอน แล้วก็ไทอามิดอลด้วยนะ บิวลองใช้มาพักหนึ่งบิวรู้สึกมากๆเลยนะว่าแบบช่วยให้ผิวของบิวดู firm กระชับ พวกริ้วรอยต่างๆก็ดูตื้นขึ้นด้วยนะคะ มันดูจางลงมากแบบยังไม่ต้องลงรองพื้นก็คือแบบแทบไม่เห็นแล้วอะค่ะ เป็นเซรั่มอีกตัวหนึ่งที่บิวชอบมาก มันทำให้บิวแบบอายุ สี่สิบ แต่ไม่รู้สึกว่าตัวเองหน้าอายุ สี่สิบ เลยอะรู้สึกมั่นใจเวลาที่ต้องออกกล้อง แล้วก็รู้สึกดีมากเลยเวลาที่คนทายอายุบิวไม่ถูก ดูแลผิวหน้าตัวเองกันดีๆนะคะ ผิวหน้าสวย ผิวหน้าดีจะได้อยู่กับเราไปนานๆ